เลยหวานฉ่ำเลยยังไงคะคุณ
เฮ้ยบอกว่าไงอะ <laughs> ค่ะก็ดีค่ะก็
ถือว่าครั้งนี้มันเป็นการเปิดตัวแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลย
เปิดตัว Grand Opening อย่างเป็นทางการ
ครั้งใช่ก็ตั้งแต่ เลิกกับพี่เพชรมาก็มีคนนี้แหละค่ะที่เรารู้สึกว่า
อืม
เอ้ย ดีที่ดีเอ้ยพูดไม่ถูกเลยอ่ะ
อ่า เขินไหมอันนี้เรียกเขิน
เขินว่ะ
แสดงว่ามันดี
ไหม
เออก็แบบเอ้ยเอาเป็นคนที่เรามั่นใจดีกว่ามั่นใจที่สุดแล้วแล้ว
เออ
จริงๆ
ใช้เวลา
ก็
ทำไม
นานแค่ไหนถึงรู้สึกว่ามั่นใจกับคนนี้
คนนี้รู้จักมาสักพักแล้วค่ะแต่ถ้าคุยกันจริงจังก็ประมาณ6เดือน
อ๋
อืม
ใช่ประมาณ6 เดือน
อ
ไปเจอกันได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือว่าตอนนิวเป็นนิวไปงานวันเกิดเพื่อน แล้วก็คนนั้นเขาเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนเรา
อ่า
ใช่แล้วก็ เจอเขาแต่เราไม่ได้อะไรเลยคือตอนแรกเราไม่ได้ชอบเขาเลย
อ่า
แล้วตอนแรกเขาอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราเป็นแบบเป็นดาราด้วย
อ่า
เขาก็เห็นเราแล้วเขาก็แบบคือเรามองไปแล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้แม่งมองเราอยู่ได้แบบหันไปกี่ที
อ่า
อุ้ยสบตาอยู่ได้เว้ยอะไรเงี้ยเขาก็มองอยู่ได้แล้วก็ไม่อะไรแล้วตอนกลางคืนคืนนั้นเลยประมาณตีหนึ่งเขาก็ส่งแบบข้อความมาใน
อ่า
IG ซึ่ง IG เขาก็ไม่มีรูป
อืม
อ่า
แล้วก็แบบบล็อกแล้วก็มีเหมือนลงรูปอยู่แค่ประมาณ20รูปเหมือนเป็นคนไม่เล่นโซ
อ่า
ดูเป็นตัวปลอม
เชียล
อ่
เออ
เป็นโซเชียลแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราชื่อบ๊อบบี้นะเป็นเพื่อนของคนนี้คนนี้ที่เราเจอกันเมื่อคืนอะไรเงี้ย
า
เราก็อ๋อโอเคโอเคเห็นเป็นแฟนเพื่อนของแฟนเพื่อนของแฟนเพื่อนเราก็เลยอะตอบแล้วหลังจากวันนั้นเขาทัก direct เรามาทุกวันเป็นเวลา3เดือน
โอ
เออ
โดย้ที่เราแบบตอบบ้างไม่ตอบบ้างไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ชอบเขาเลยค่ะ
เออ
อ่า
ใช่แล้วก็มีไปเจอบ้างเพราะว่าเราไปกับเพื่อนเราเขาก็มากับแฟนเพื่อนเราอย่างเงี้ย
เออ
คือในช่วงที่เจออะไม่รู้พี่เป็นหรือเปล่าเวลาที่เราไม่ได้ชอบใครอะเราจะเป็นตัวเองแบบ100%
เออ
ถึงแม้ว่าเราบอกว่าเอ้ยถ้าเราคบกับใครเราจะเป็นตัวเองแต่มันก็จะมีความแบบแอบแอบ้างอยากทำอะไรให้เขาชอบแต่เนี้ยคือเราไม่ชอบเขาเลยเราก็เลยเป็นตัวเองแบบ100%แล้วกลายเป็นว่าเขาชอบที่เราเป็นเราในทุกๆอย่าง
เออ
เขาในมุมต่างๆได้แบบเอ้ยลองเปิดใจมองเขาในอีกแบบนึงบ้างได้คุยกันมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนสุภาพบุรุษให้เกียรติเรา
อืม
แล้วเป็นคนตั้งใจจีบเราอะ
เออ
เออ
คือแบบไม่อายถ้าฉันจะแบบอยากเจอฉันจะบอกอยากเจอฉัน
เออ
ชมว่าเราสวยเขาก็ไม่อายที่จะชมก็คือแบบก็เป็นคนน่ารักเอ้ยเขิน
แสดงว่าเขาเป็น แสดงว่าเขาเป็นสายเอาใจสายลุกด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเออแล้วก็เอาใจเก่งด้วยอย่างนี้
ลุกเลยลุกเลยลุกเลยเอาใจด้วยค่ะ
กับพันทายาทหมื่นล้านล่ะเรามารู้ตอนไหนมาเฉลยตอนไหน
จริงมัน มีวันที่เขามา
เฮียหมื่นละ
ใช่
มันเป็นธุรกิจครอบครัวเขาคือแบบเพื่อนเราก็บอกตั้งแต่แรกๆที่เขามาจีบแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเขาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบไม่ได้สนใจอย่างที่เราบอกเราไม่ได้มองเขาตรงนั้นคือถ้าเรามองเขาตรงนั้นอะเราคบตั้งแต่
เออ
อาทิตย์แรกที่เขามาจีบแล้วนี่แบบ 3-4 เดือนเราก็ยังไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยเพิ่งมาชอบตอนหลัง
เออ
แต่หลายคนก็อิจฉา
อย่างตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นดาราเลยเขามารู้ตอนไหนว่าเราคือนิวเคลียร์
ๆค่ะ ก็รู้หลังจากคืนนั้นเขาก็ไปถามเพื่อนเขา
อ่า
นั่นแหละ
แล้วเขารู้อ่ะขอโทษค่ะเขารู้ไหมคะว่าเออเราเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะ
เออซึ่งเขาก็
เขาก็สืบเลย
โอ้
อย่างแบบ คือคนอะไรจะมาบอกเราว่าเธอเราไปนั่งรูด IG เธออยู่2 ชั่วโมงไปถึงรูปแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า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 
เออเนี่ยเขาเป็นคนพูดตรงๆอ่ะเออ
เออ
เออ
ทำอะไรก็ไม่เก๊กไม่อายอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ติดเรื่องอะไรแบบนี้ของเราเลย
ไม่ติดไม่ติดค่ะ
อ่า แล้วตอนเราบอกว่าเราจะแบบเปิดตัวแล้วนะในไอจีเขาว่าไงบ้างคะ
ไม่บอก
เอออันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์เขาด้วยเหรอ
เปิดเลยอย่างงี้เหรอ
เซอร์ไพรส์ <chuckles>
แล้วเขาว่าไงบ้างพอมีภาพเขาออกสื่อ
เขาก็ช็อกเพราะว่า
เออ
เขาแบบเขาช็อกตรงที่ทำไมมีข่าวเขาทำไมเขารู้ได้ไงว่าเขาทำงานอะไรทำไมรู้ชื่อเล่นทำไมรู้อะไรอย่างเงี้ยบอกเธอไม่รู้พลังโซเชียลหรอเธอไม่รู้พลังของนักข่าวเขาคือเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการเลย
อ่า
เพราะว่าที่
เออ
แล้วหลังจากนั้นคนก็โทรมาหาเขาทั้งวันเลย
ผ่านมา
เออ
อย่างเงี้ยเขาก็แบบตกใจ
เพราะใน Google จริงๆไม่เคยมีชื่อเขาปรากฏหรือว่าไม่มีเนี่ยเพิ่งมามีชื่อเพราะว่าแบบ
ใช่ เขาบอกว่ารู้ได้ไงชื่อบ๊อบบี้
อ่าเปิดวาร์ปแล้วหนึ่งตอนนี้
เออ
ใช่บอกเนี่ยพลังแห่งชาวเน็ต
เออ
แต่เขาก็โอเคใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันไม่อยากเปิดอะไร
เธอ เขาโอเคค่ะเขาก็ happy เขาไม่ได้มีอะไรต้องปิดอยู่แล้ว
เออ
คนก็อิจฉานิวเคลียร์ไงตอนนี้ทั้งหล่อทั้งรวยมันโปรไฟล์มันดีไป
อ๋อใจฟูบ้างเถอะไม่ได้ใจฟูมาตั้งนานแล้วนะ
อ่ามันจะหวานได้ยิ่งกว่านี้อีกไหมคะ
เออ
ไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาแบบไม่มีโปรโมชั่นเขาก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรก
อืม อืม
อืม
ค่ะ
กับไทก้า
ไทก้ามีโอกาสได้เจอ
เออ
เป็นยังไงมั่ง
เออ
ไทก้าชอบ
อ่า
เข้ากันได้เลย
เอออีกอย่างหนึ่งที่นิวชอบคือเวลาเขาอยู่กับไทก้าแล้วแบบ เอ้ยมันเขาเข้ากันได้อะแล้วเวลาที่นิวต้องไปอยู่กับไทก้าเขาไม่เคยงี่เง่าว่าแบบเอ้ยเอาเวลานั้นมาอยู่กับเราบ้างสิหรือมาหาเราบ้างสิอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เขาก็คือให้เวลาเรากับแบบลูกเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ขออนุญาตถามเราอธิบายกับลูกยังไงเออคนนี้ยังไง
เพื่อนแม่
อ่
อ่า
เออโอ้ยังบอกว่าเป็นเพื่อนอยู่
า
เราก็บอกเป็นเพื่อนแม่เพราะก้าก็คือเจอเพื่อนอยู่กับเพื่อนพี่เพชรมาแบบตลอดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นี่เป็นเพื่อนแม่เพื่อนสนิท เออเขาก็จะเอ้ยมามีเจอเพื่อนคนนี้บ่อยเพื่อนสนิท
อืม ก็ไม่ได้มีคำถามอะไรมากตรงนี้
ไม่ได้มีคำถามอะไร
อย่างพี่เพชรจ้าเขาก็บอกว่าเขาก็รู้จักกับพี่บ๊อบบี้มาก่อน
ใช่ค่ะก็มาเจอก็มาเล่นที่บ้านเลยมาเล่นกับไทก้าที่บ้านเขาก็มาเจอพี่เพชร
พี่เพชรบอกว่าคนนี้ก็โอเค
อ่า
โอเคค่ะพี่เพชรเขาก็โอเค เราก็สกรีนมาระดับหนึ่งแล้วว่าโอเคแหละเขาแบบน่ารัก
ความใจความใจฟูของเราตอนนี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้มากเราคิดไปไกลถึงขั้นนั้นไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถามว่าคิดไหมมันก็คิดว่าอยากจะคบกันนานๆมากกว่าคิดว่าอยากจะอยู่ด้วยกันกันไปนานๆมากกว่าค่ะเพราะว่า
อ่า อ่า
มันอยู่ด้วยแล้วมันคนนี้มันเป็น feel แบบ อบอุ่นอะ
อ่
อืม
เออเราก็ชอบ
า
feeling นี้ก็อยากให้ feeling นี้มันอยู่ไปนาน
อ่า
แต่ถ้าจะมีโอกาสได้มีข่าวดีเป็นครั้งที่สองเราก็ไม่ติด
ๆอ๋ออันนั้นยังไม่รู้นะคะแต่ถ้ามันจะมีก็ได้ไม่ติดแต่ถ้าไม่มีก็อยู่กันไปอย่างนี้ก็ได้
อืม อย่างตอนนี้ความรู้สึกเราเองเปลี่ยนไปจากเขาไหมอย่างตอนแรกที่เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้กลายเป็นแบบว่า
เอาจริงพี่ไม่ใช่สเปคเลยอ่ะคือนิ
อ่า
เออ
วบอกตลอดว่านิวชอบเกาหลีเกาหลีโอปป้าเอ้ยได้แบบหน้าไทยมาเชียวนะ
เออ เออ
<chuckles> ไทยแท้ไทยแท้เลยเอออย่างเงี้ยค่ะก็
เออ เราก็ยังเป็นตัวของเราไปแบบนี้เออ
ใช่แล้วก็ยังเป็นเราแล้วเขาก็แบบเขาก็บอกเสมอว่าเอ้ยเราคือความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับเราเขาก็มีความสุข
อุ้ย
อ่าในความแซ่บความเซ็กซี่ล่ะคะตอนนี้เขามาเป็นแฟนแล้วอย่างเงี้ย
ก็โอเค
เขามีแบบ
ห่วงไหม
ห่วงไหมล่ะเออนิดนึง
ไม่เลยไม่เลยเขาให้เราเป็นตัวเองเต็มที่
อืม
เขาก็ชมตลอดเวลาเราแต่งตัวอะไรเรามั่นใจหรืออะไรเขาก็เออสวยไปไหนเซ็กซี่เออก็สวย
อืม
อืม
ใช่ค่ะยังแบบชมเก่งปากหวาน
เอ
อ่า
แต่เราชอบไงเออเราชอบไงไม่ต้องมาแอบแอบชมก็ชมก็ชมมาเลย
อ เออ
เออ
เอออย่างวันนี้เขารู้ไหมว่านักข่าวจะมาสัมเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมา
รู้เขาบอกเขาฝากบอกว่าจริงๆเขาชื่อแกร่งเขาไม่ได้ชื่อบ๊อบบี้
เออ ชื่อแกร่งเหรอ
<laughs> ไม่คือพ่อแม่เขาตั้งชื่อให้เขาว่าชื่อแกร่ง
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าวันหนึ่งถ้าต้องเป็นข่าวเธอต้องบอกเขานะว่าเราชื่อแกร่ง
เออ เออ
เออ
เอาไม่ทันแหละคนเรียกบ๊อบบี้ไปหมดแล้ว
งั้นแสดงว่าหลังจากนี้ให้พาดหัวว่า
แกร่ง
ชื่อแล้ว
แกร่ง
แต่บ๊อบบี้ไปแล้วก็บ๊อบบี้ไป
แกร่ง เออ
แกร่งกล้า
ใช่เขาแบบเขาชื่อแกร่งแต่แบบตอนเขาไปเรียนนอกคนเรียกออกเสียงไม่ถูกเขาก็
เออ
อ๋อ
เลยเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นบ๊อบ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี
บี้
งั้นก็เป็น้แกร่งขีดบ๊อบบี้แล้วกันเนาะ
<laughs>
จะเข้าใจตรงกัน
มันจะเยอะไปนะ
แกร่งบ๊อบบี้
เอ็นดูแกร่งบ๊อบบี้
เออไฮโซแกร่งไหม
แกร่งบ๊อบบี้ศิลพีอย่างเงี้ยหรอ
ไอโซแกลก
ยาวไปอ่ะอุ้ย
เออหนูอยากให้ใช้คำว่าอะไร เดี๋ยว ไฮโซแกร่งหรือไฮโซบ๊อบบี้
อย่าไม่ต้องมีไฮโซโหเขาไม่ไฮโซเลยไม่ไฮโซเลย
เออ
บ๊อบบี้ดีกว่าไหมแกร่ง
<laughs> บ๊อบบี้แล้ว
บ๊อบบี้
แกร่งนิวเคลียร์
กันเนาะบ๊อบบี้
เออบ๊อบบี้ไปเถอะ
แต่กับคำว่าทายาทหมื่นล้านเนี่ยเราเป็นแฟนทายาทหมื่นล้านเนี่ยเราเกรงไหมเราแบบอะไรไหม
โหไม่ถึงขนาดนั้นอะมันก็เป็นของที่บ้านเขาอย่างเงี้ยเออ
พาดหัวไปหมดแล้วไง พาดหัวไปหมดแล้วว่าแบบ
ก็เออเขาก็งงเขาแปลกดีแม่เขาก็แบบโทรมาคุยกับเขาว่าเออโหขนาดนั้นเลยเหรอลงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะที่บ้านก็มองแบบตลกตลก
แต่นิวเคลียร์มีโอกาสไปเจอครอบครัวเขาหรือยัง มีโอกาสไปเจอครอบครัวเขาไหม
อะไรนะคะ มีเจอคุณพ่อเขาค่ะมีไปเจอคุณพ่อเขาแล้ว
โอเคนะโอเคค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ะ
เดี๋ยวเป็นแฟน เออแต่มาขอหน่อยให้เป็นทางการดิ
อย่าปล่อยเบอร์เหรออย่าปล่อยเบอร์
กล้องพี่ กล้องพี่บ๊อบบี้ฝากมา
คนสวยค่ะ
ค่ะ
เออ
ไม่ค่ะคนสวย
ว้ายสวยมากออร่าคนมีแฟนนะคะพี่ออฟออกไปดิ
แกร่ง